สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหนิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูหนิงจะมาทบทวนเรื่องมาตรากกนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ อ่าแม่มาตรากกนะคะ หรือแม่กกนะคะ คือคำที่มีกอไก่ขอไข่ขอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า รัก สุข โรค เมฆ ไปดูตัวอย่างคำอื่นๆกันบ้างนะคะ เช่นคำว่าพญานาคนะคะ เป็นสัตว์ในวรรณคดีนะคะ มีคอควายเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่ารากค่ะ รากของพืชเนาะ ก็จะมีหลากหลายแบบนะคะ มีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ก้อนเมฆนะคะ มีคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะคำในมาตรากกนะคะ มีคอระฆังเป็นตัวสะกดเพียงคำเดียวก็คือคำว่าก้อนเมฆนั่นเอง ต่อไปคำว่าตัวเลขค่ะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์นะคะ มีขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะคำว่าตัวเลขค่ะ แท็กซี่ค่ะ เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเนาะ มีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ อ่ะคราวนี้ไปดูการอ่านคำบ้างนะคะ ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ค่ะ อ่ะดูคำแรกค่ะ คำว่าทักทาย ทักทาย อ่านว่าทักทาย มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำว่าภาคภูมิ อ่านว่าภาคภูมิ เปลี่ยนพอสำเภาเป็นพอพานนะคะ เพราะว่าพื้นเสียงของพอสำเภาคือพอพานนั่นเองแล้วก็ไม่ต้องเติมสระอีตรงคำว่าภูมินะคะ เพราะว่าเป็นสระที่ไม่อ่านออกเสียงค่ะ ตัวไหนเราไม่ได้อ่านออกเสียงเราไม่ต้องเราไม่ต้องนำมาเขียนตรงคำอ่านนะคะ เปลี่ยนคอควายเป็นกอไก่เนาะ ตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำว่าความสุขค่ะ ความสุขขอไข่เป็นตัวสะกด เปลี่ยนขอไข่เป็นตัวกอไก่ค่ะต่อไปคำว่ายกเมฆค่ะ ยกเมฆ คำว่ายกเมฆมีกอไก่นะคะ เป็นตัวสะกด แล้วก็คำว่าเมฆมีคอระฆังเป็นตัวสะกด เปลี่ยนคอระฆังเป็นตัวกอไก่ค่ะ ต่อไปคำว่าเชื้อโรคค่ะ อ่านว่าเชื้อโรค เปลี่ยนคอควายเป็นกอไก่นะคะ เอกลักษณ์ค่ะ อ่านว่าเอกลักษณ์ นักเรียนอ่านออกเสียงสามพยางค์นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมขีดแบ่งพยางค์ด้วยนะลูกนะ เอกลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ตัวสอฤาษีกับนอเนนเราไม่ได้อ่านออกเสียงนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนลงไปตรงคำอ่านนะคะ เพราะว่าเป็นตัวการันค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคำและความหมายของคำกันบ้างนะคะคำว่าบริจาค บริจาคหมายถึงสละให้หรือเสียสละนั่นเอง เช่น เวลาที่เกิดภัยพิบัตินะคะ เช่นน้ำท่วมเนาะ เราก็จะมีการบริจาคข้าวของเครื่องใช้หรืออาหารนะคะ ให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าวิหก วิหกหมายถึงนกนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าภาคภูมิหมายถึงมีสง่าผึ่งผายนะคะ ต่อไปคำว่าคึกคักค่ะหมายถึงแข็งแรงมีชีวิตชีวาค่ะ ยกเมฆหมายถึงเดาเอาหรือกุเรื่องขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงนั่นเอง ต่อไปคำว่าหยากใย หยากใยคือใยของแมงมุมนะคะ ที่อยู่ติดค้างตามผนังบ้านเรานั่นเองนะคะ หรือตามเพดานนั่นเอง ดูกันต่อเลยนะคะคำว่ายกยอค่ะ ยกยอหมายถึงการยกย่องสรรเสริญหรือพูดในทางที่ดี พูดส่งเสริมให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เอกลักษณ์หมายถึงลักษณะที่มีเหมือนกันหรือมีร่วมกันค่ะ เช่น ศาสนาพุทธเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนั่นเองค่ะแม็กค่ะ แม็กหมายถึงที่เย็บกระดาษนะคะคำว่าแม็กนี้มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ประจักษ์หมายถึงปรากฏนะคะ อาจเป็นทางสายตาหรือทางใจก็ได้ค่ะ สัญลักษณ์หมายถึงสิ่งที่กำหนดขึ้นหรือนิยมกันขึ้นนะคะ สิ่งที่กำหนดหรือนิยมกันขึ้นมานะคะ เพื่อให้ใช้ความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เช่น สัญลักษณ์ไฟสัญลักษณ์จราจรนะคะ สัญญาณไฟจราจรพวกนี้นะคะ หรือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพนะคะ ที่เป็นรูปภาพที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องหมายจราจรเนาะที่นักเรียนเห็นอยู่ตามข้างทางนั่นเองนะคะอ่า คราวนี้เรามาทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็ฝึกหาคำตอบจากแบบฝึกที่คุณครูนำมาให้นักเรียนกันเลยค่ะ ดูอันแรกนะคะ เปลี่ยนสีมาตรากกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่านะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูมีคำมาให้นักเรียนเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูนะคะคำไหนที่เป็นคำในมาตรากกเนาะจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนคำที่ไม่ใช่มาตรากกจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่าดูคำแรกคำว่าเปียกค่ะคำว่าเปียกเป็นคำในมาตรากกใช่ไหมเอ่ยหนึ่งสองสาม อ่าคำว่าเปียกเป็นคำในมาตรากกนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว ต่อไปค่ะคำว่ามาสมัครค่ะ จะเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองนั่นเองนะคะ เป็นคำในมาตรากกค่ะ เอาละคราวนี้ไปดูคำว่าเตรียมค่ะ เป็นสี ชมพูนะคะไม่ใช่คำในมาตรากกนั่นเองค่ะต่อไปคำว่าเล็กค่ะใช่คำในมาตรากกไหมเอ่ยอ่าคำว่าเล็กนะคะเป็นคำในมาตรากกนะคะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ ต่อไปคำว่าหมากค่ะสี เหลืองอีกแล้วค่ะเป็นคำในมาตรากกนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่ากลายค่ะจะใช่สีเหลืองไหมนะ ไม่ใช่นะคะเป็นสีชมพูเพราะว่าไม่ใช่คำในมาตรากกนั่นเองต่อไปค่ะคำว่าเกลือสีชมพูค่ะไม่ใช่คำในมาตรากกอีกแล้วต่อไปคำว่าวิหกค่ะสีเหลืองนั่นเองนะคะคอควายเป็นคำในมาตรากกค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะเลือกคำมาตรากกที่เขียนถูกนะคะอ่ะไปดูกันเลย เอาละค่ะเด็กๆนะคะมาดูกันเลยค่ะคำไหนเขียนถูกไปดูกันที่คำแรกค่ะคำว่าสุขใสถูกหรือผิดคะเด็กๆถูกต้องค่ะอ่าต่อไปค่ะคำว่าอะไรเอ่ยที่เป็นคำมาตรากก สุนัขนั่นเองค่ะไปดูคำต่อไปเลยคำว่าอะไรคะ คำว่า จักรวาลค่ะเป็นคำในมาตรากกเนาะ คำต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าบริจาคค่ะเป็นคำในมาตรากกคอควายเป็นตัวสะกดค่ะคำต่อไปคำว่า สุขภาพค่ะขอไข่เป็นตัวสะกดในมาตรากกค่ะ ต่อไปคำว่า ประมุขนะคะเขียนถูกต้องเนาะขอไข่สะกดอ่ะคราวนี้เราไปดูคำว่าความสุขนะคะความสุขคำที่ถูกต้องคือ ขอไข่นะคะลูกขอไข่เป็นตัวสะกดเนาะและคำว่าก้อนเมฆค่ะเด็กๆน่าจะจำได้เนาะเพราะเป็นคำเดียวที่มีคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ เอาละค่ะไปดูคำอื่นต่อเลยค่ะอ่าคำไหนเป็นคำในมาตรากกอีกคะ คำว่าสมัครนั่นเองนะคะต่อไปคำว่า ไข่มุกค่ะก็ไก่สะกดเนาะเขียนถูกต้องต่อไปคำว่า โชคดีนะคะ ต่อไปคำว่า สามัคคีค่ะโอเคคราวนี้เราไปดูนะคะว่าคำที่เขียนผิดเขียนถูกต้องอย่างไรคำแรกคำว่าวิหกค่ะมีคอควายเป็นตัวสะกดนะคะต่อไปค่ะคำว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ อ่ะไม่ใช่นะคะขอโทษค่ะคำว่าภาคภูมินะคะภาคภูมิ เขียนที่ถูกต้องเขียนแบบนี้นะลูกนะพอสำเภาสระอาคอควายนะคะแล้วก็พอสำเภาสระอูมอม้าสระอินะคะต่อไปคำว่าฮินดูอาราบิกค่ะ กอไก่นะคะ กอไก่เป็นตัวสะกดต่อไปค่ะคำว่าบุคคลค่ะมีคอควายเป็นตัวสะกดค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคราวนี้ไปดูการวิเคราะห์โจทย์กันบ้างนะคะวิเคราะห์โจทย์เวลาเราเจอโจทย์ยาวๆแบบที่ต้องนับคำนะคะเราจะวิเคราะห์กันอย่างไรเราไปดูกันเลย เอาละค่ะเด็กๆดูกันที่โจทย์แรกเลยค่ะข้อใดคือคำในมาตรากกนะคะที่นำมาเติมในช่องว่างแล้วทำให้ประโยคได้ใจความเหมาะสมที่สุดค่ะดูอันแรกนะนักเรียนดูรูปประโยคก่อนนะคะอาหารไทยที่รับประทานคู่กับปลาทูและผักสดคือ คืออะไรคะเด็กๆอาหารที่ทานคู่กับผักสด ผักเวลาเรากินผักสดนะคะเรากินกับน้ำพริกใช่ไหมคะอ่ะข้อหนึ่ง สอง สามมีน้ำพริกทุกข้อเลยคราวนี้เรามาดูอีกช่องหนึ่งเขาบอกทำให้เรามีจุดๆๆดี มีอะไรคะเด็กๆมีอะไรดี การรับประทานอาหารนะคะการรับประทานอาหารเป็นเรื่องของสุขภาพใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นจะต้องทำเพราะฉะนั้นช่องสุดท้ายนะคะคือคำว่าสุขภาพนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะน้ำพริกกับคำว่าสุขภาพนะคะ เอาละค่ะเด็กๆมาดูนะคะข้อใดมีคำในมาตรากกมากที่สุดค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆต้องอ่านทีละข้อก่อนนะคะอ่านทีละข้อแล้วก็นับจำนวนคำในแต่ละข้อให้ครบก่อนแล้วถึงค่อยเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่านดูข้อที่หนึ่งค่ะป้าอิ่มซื้อสลากชิงโชคและถูกรางวัลป้ามีความสุขมากเรามานับกันก่อนนะคะมีคำว่าฉลาก มีคำว่าโชคมีคำว่าถูกมีคำว่าสุขมีคำว่ามากทั้งหมด ห้าคำค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะมีคำว่าวิหก นก กระจอกนะคะมีคำว่าจอก แจก สนุกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ต่อไปค่ะประโยคที่สามนะคะคนไทยควรมีความสมัครสมานสามัคคีรักใคร่กันอ่ะนับนะคะมีคำว่าสมัคร สามัคคี มีคำว่ารักนะคะทั้งหมด สามคำ อ่านะคะคราวนี้นักเรียนตัดสินใจได้หรือยังคะว่าข้อไหนมีคำมาตรากกมากที่สุดค่ะข้อที่มากที่สุดคือข้อที่สองนั่นเองค่ะ อ่านะคะคราวนี้เราไปดูข้อต่อไปนะคะประโยคนี้มีคำในมาตรากกกี่คำเวลานักเรียนเจอโจทย์อย่างนี้นะคะให้นักเรียนอ่านโจทย์แล้ววิเคราะห์ก่อนนะคะว่าโจทย์ที่ให้มามีคำมาตรากกกี่คำนับให้ครบนะคะนักเรียนอย่าลืมมาตรากกมีตัวกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังนะคะเป็นตัวสะกดในมาตรากกนะคะอ่าคราวนี้เรามานับกันก่อนเนาะอันแรกนะคะมีคำว่าเด็ก มีคำว่าโชค มีคำว่า จัก มัก นะคะ มีคำว่า พฤกษศาสตร์นะอ่านับหนึ่งเอามีอีกคำหนึ่งคำว่าทุกเนาะทุกคนนะคะคำว่าทุกหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกอ่าทั้งหมดกี่คำคะลูกทั้งหมดหกคำใช่ไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะทั้งหมดหกคำเพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาหนูนับนับให้ครบเนาะนับให้ครบนะคะนับเสร็จแล้วสมมตินักเรียนนับเสร็จแล้วเหมือนคุณหญิงเมื่อกี้คุณหญิงนับผิดคุณหญิงก็ย้อนกลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเลือกคำตอบนะคะย้อนกลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเอ๊ะว่าครบหรือยังถ้ายังไม่ครบอ่านับใหม่อีกเพิ่มเพิ่มใหม่อีกคำหนึ่งแบบนี้นะคะอ่ะ คราวนี้เราไปสรุปกันเลยค่ะ สรุปความรู้เรื่องมาตรากกนะคะมาตรากกนะคะลักษณะคำคือจะมีตัวสะกดทั้งหมดสี่ตัวนะคะได้แก่กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังอ่านออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะตัวอย่างคำเช่นคำว่าสามัคคีพริกหยวกบริจาคอ่าอันนี้เป็นสรุปความรู้เรื่องมาตรากกเนาะเด็กๆอย่าลืมไปอ่านทบทวนด้วยนะคะจะได้ทำข้อสอบกันได้นะคะสำหรับวันนี้คุณหญิงขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ